พี่มาช่วยแล้วน้อง กลับไปสู่บ้านในธรรมชาติเลยนะไอ้ตัวเล็กไว้เจอกันใหม่นะโอ้วนี่มึงกะจะเล่นลงให้ครบทุกหลุมเลยหรือไงยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์หรรษากับวิชาเกินสัตว์โลกนะครับก่อนดูรายการนี้อย่าลืมถอดสมองวางไว้ข้างๆด้วยล่ะไม่ต้องใช้สมองนะดูรายการเนี้ย โอ้ยอะไรมันแกว่งแกว่งอยู่ข้างหลังวะ หงุดหงิดจังเลยเนี่ยมันมีหางที่สองเพิ่มออกมาไง ออกไปดิโอ้โหแม่แกว่งมาตีขากูเลย ว่าแม่ครับผมอยากได้กิ้งก่าคาเมเลียนไปเลี้ยงกับเขาบ้างเนี่ยหมูมันน่ารักมากเลยดูดิ โอ้โห สังคมลิงกับสุขศึกษา นั่นไง <laughs> ชั่วโมงนี้ก็คงจะเรียนเกี่ยวกับช่วงล่างอะนะครับดู โอ้โหโอ้โหแหกกันโอ้ย บ้านนี้เขายังชั่วหน่อยก็ดูเข้าท่าเข้าทางไปเยอะเลยแต่ว่า <laughs> ไม่ได้โฟกัสเลยนะครับว่าไซส์ขนมันเป็นยังไงเนี่ยโฟกัสแต่ที่เด้งๆกันนะมื้อเที่ยงกินอะไรกันมาบ้างเอ่ยอยากรู้ใช่ไหมนี่ไง <laughs> ยิ้มสวยใช่ไหมล่ะน้อง <laughs> อย่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอดิเปิดบ้านให้กูเข้าไปด้วยโอ้ นี่ก็อีกที่หนึ่งไม่ยอมเปิดมุ้งลวดให้กูเข้าไปสักทีเนี่ยฮะไม่เสียลมไว้กูไม่รอละนอนข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเข้าละบ้านเนี่ยสุดยอด energy หมา เฮ้ยเล่นบ้างเล่นบ้างวะ
Fox 1 crackhead on the loose, smoking crystal meth out of a drives directly into a tree. Police are
อยากใหญ่ต้องเริ่มจากความยาก ดู high energy กันมาเยอะแล้วเรามาดู low energy กันบ้างนะครับ นั่นไง <laughs> มันหายใจออกไหมนะนอนในนั้นน่ะ กลิ่นเป็นยังไงบ้างครับบ้านนี้ก็ใช่ย่อยนะแต่เป็นสายของพี่หมูน่ะดูดิ <laughs> หลับกลางแดดเลยโหตูดชี้ฟ้าด้วยโทมัสอยู่ไหนเพื่อนมาหาเราหน่อยโทมัส โอ้โห ก่อนมันเลี้ยวเมื่อกี้มันหยุดคิดอะไรวะนะ <laughs> เทแดมเทแดมแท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 ม โอ้เฮ้ยเพื่อนอยากเห็นเราดริฟต์ไหมนี่ไงโอ้ กะละมังมหัศจรรย์เชื่อไหมล่ะไหนมหัศจรรย์ยังไงดูหน่อยสิ เข้าพร้อมโจมตีปุ๊บโอ้โหเห็นไหมมันเปลี่ยนทิศแกะได้นะ <laughs> งงดิสัตว์งงเพิ่งเข้าใจคำว่าขีดเส้นตายก็วันนี้แหละ โอ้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 มันออกมาโอ้โห แค่ปากกานะเพื่อน <laughs> ขีดแค่นั้นมันข้ามไม่ได้เลยเหรอวะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยมันคือตัวอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยขอให้ใช้จินตนาการเข้าช่วยนะครับว่าที่ขี่นะมันเป็นม้านะ เนี่ยอย่างไวเลยเห็นไหมโอ้โหนี่วิ่งอย่างไวเลย <laughs> พรุ่งนี้คงจะไปทันแนวหน้าสู้รบอยู่หรอกกำหนดการเดินทางคงปีหนึ่งละมั้งเนี่ยโอ้โห มานิ่งแบบนี้ จะไว้ใจดีไหมวะ ขอแตะหน่อยได้ไหมแต่ว่า นี่คือการสะกดจิต จงมองมาในตาข้าซะดีๆจงมองมาในตาข้าต่อไป จงมองมาซะดีๆเจ้าเป็นของข้าแล้ว <laughs> โอ้เห็นแล้วปวดตับเลยเทคนิคพี่แกเนี่ยแล้วมาดูปาร์ตี้หนอนนักแดนซ์กันดีกว่านะครับดู โอ้โหโอ้โห ดุกดิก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 
You don't have to
เบสดีเจ เพลงนี้มัน
hang out the red light.
แปลกๆว่ะ <laughs> แต่ก็เต้นมันอยู่